การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 นางสาวศิรินภาแสงสุวรรณ ครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 นายเจนแป้นแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมเผด็จ นางมณฑารุ่งสวัสดิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ นางสาวจินตนาทองศรีนวล ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านชายคลอง ประวัติส่วนตัว นางสาวศิรินภาแสงสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันอายุ 37 ปี ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ 266/1 หมู่ที่ 7 ตำบลนาไม้ไผ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2557 ตำแหน่งพนักงานราชการโรงเรียนสังวาลย์วิทย์ 7 พุทธศักราช 2560 ตำแหน่งพนักงานราชการโรงเรียนบ้านวังยาว และพุทธศักราช 2564 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ภาระหน้าที่ด้านการสอน การจัดประสบการณ์เด็กปฐมวัย 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตามโครงสร้างบริหารงาน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวม 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 1 หัวหน้างานโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ หัวหน้างานโครงการพัฒนาระบบงานประชาสัมพันธ์ กลุ่มบริหารงานบริหารทั่วไป ครูเวรบริการประจำวันอังคาร หมวดที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ชั้นอนุบาลปีที่ 1 วิเคราะห์หลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรสถานศึกษา ในระดับการศึกษาปฐมวัย เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด 1.2 คุณธรรมและจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ ร่วมพระราชทานเพลิงศพ พระเทพปัญญาสุธี เจ้าอาวาสวัดแจ้ง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ เข้าร่วมกิจกรรมไหว้ครูประจำปี 2566 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู ไม่แสวงหาผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากผู้เรียนและสังคม จัดบรรยากาศชั้นเรียนให้พร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ จัดสรรอุปกรณ์การเรียนให้แก่ผู้เรียนอย่างครบถ้วนและทั่วถึง 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำความรู้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการร่วมกับหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ จัดกิจกรรมจากวัสดุธรรมชาติ ลดต้นทุนวัสดุอุปกรณ์ 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู เข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมรูปแบบ Active Learning มุ่งให้ผู้เรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือของผู้เรียนรายบุคคล เป็นประจำทุกวัน 1.6 จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ อบรมสั่งสอนผู้เรียนด้วยความรักความอบอุ่น มีจิตใจเมตตาต่อผู้เรียน ตรวจเช็คและดูแลรักษาความสะอาดร่างกายของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ การจัดบรรยากาศชั้นเรียนให้เป็นบ้านหลังที่สอง สร้างความรักความอบอุ่น ขณะจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียน หมวดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน การวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกิจกรรมประกอบอาหาร คุกกิ้ง เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การบูรณาการการทดลองวิทยาศาสตร์ มุ่งให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่ถูกต้อง การจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่พร้อมต่อการเรียนรู้ เน้นสื่อการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน สังเกตผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อพัฒนาส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน 2.3 การพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2.4 การทำงานเป็นทีม มีความสามัคคีกลมเกลียวต่อเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างดี คำนึงถึงผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กและโรงเรียนเป็นสำคัญ ประสานวิทยากรให้ความรู้ด้านสุขภาพแก่นักเรียน ร่วมทีมควบคุมดูแลนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานฝ่ายต่างๆ และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม ได้รับมอบหมายเข้าร่วมอบรมโครงการหลักประกันสุขภาพ จัดโดยเทศบาลตำบลที่วัง จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียนด้านสุขภาพ 2.6 การใช้สื่อและเทคโนโลยี การใช้ภาษาในการทำงานได้ถูกต้อง มีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยี สามารถใช้โปรแกรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องในการทำงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้เป็นอย่างดี การใช้สื่อเทคโนโลยีประกอบการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน การจัดทำสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ให้แก่ผู้เรียน ตัวอย่างสื่อการสอนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เด็กๆมีส่วนร่วมในการบันทึกคลิปการสอน เพื่อกระตุ้นความสนใจ สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างเด็กและครู หน่วยการเรียนรู้ ปลอดภัยไว้ก่อน ชั้นอนุบาล1 โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ คุณครูศิรินภาแสงสุวรรณ สวัสดีเด็กๆที่รัก วันนี้คุณครูเหมียวจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเล่นในโรงเรียนที่ปลอดภัย และการเล่นที่อันตราย เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามารับฟังกันเลยค่ะ อันตรายที่อาจเกิดขึ้นในโรงเรียน ของเล่นติดคอ เพราะเล่นผิดวิธีอาจทำให้เกิดอันตราย เช่นของเล่นติดคอ บาดเจ็บ อุบัติเหตุ เครื่องเล่นอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ เช่น บาดเจ็บ ขาหัก แขนหัก การวิ่งขึ้นลงบันไดอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สไลเดอร์ควรเล่นทีละคน ไม่ควรแย่งกันนะคะเด็กๆ นั่งเล่นชิงช้าอย่างถูกวิธี ไม่ควรยืนบนชิงช้า เครื่องมือที่อาจก่อให้เกิดอันตราย ไฟฟ้ามีประโยชน์ แต่ก็อันตรายถึงชีวิต เด็กๆไม่นำมือไปแหย่ปลั๊กไฟ หรือเสียบปลั๊กไฟขณะตัวเปียก เด็กๆไม่ควรเล่นอุปกรณ์ไฟฟ้า เพราะมันอันตราย เครื่องมือที่อาจก่อให้เกิดอันตราย มีดของมีคม กรรไกร คัตเตอร์ เลื่อย ไม่ระวังอาจทำให้เกิดบาดแผล เด็กๆไม่ควรเล่นอุปกรณ์ของมีคม หากเด็กๆต้องการใช้ ควรบอกพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ การปฏิบัติตนเมื่ออยู่ห่างจากผู้ปกครอง อยู่ห่างจากคนแปลกหน้า ไม่อยู่ในที่ลับตาคน มองหาคนช่วยหรือเจ้าหน้าที่ ตะโกนขอความช่วยเหลือ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปป้องกันตนเองจากภัยต่างๆ นะคะ ครูเหมียวหวังว่าเด็กๆ จะนำความรู้ที่ได้ไปดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 ในวันนี้ ข้าพเจ้า นางสาวศิรินภาแสงสุวรรณ ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ